โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆนะครับ <coughs> ก็ในคลิปนี้ เรามาอัพ ทีมตัวละครดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ เอ่อกล่องกล่องข้าวเนี่ยนะครับ ได้ มีประมาณ สี่พัน แล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู จะไปเลื่อนทำไมนี่ เห็นไหม ห้าพันสี่ นะครับ ผมบอกเลยว่า หมดนะครับ <laughs> ผม ผมพูดเลยนะครับว่าหมดแน่นอน นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอัพตรงนี้ก่อน เราจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ กวาดล้างไปเลยครับผม โอเค หมุนนานจังวะ ปึ๊บ เห็นปะ ลื่นๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการปั้นไปทีละตัวนะ เซเลบี้เนี่ย <coughs> เซเลบี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นในทีมนะ คือตัวหลักๆอ่ะทุกคน คนมีเดนซี่ เซอร์นีอาร์ต เซเลบี้เนาะ สามตัวเนี่ยจำเป็นเลย อืม ที่ ที่ต้องมีติด ไอ ดี เลยนะ ที่ต้องมีติดในทีมอ่ะ ใช่ สามตัวนี้ต้องมีครับ ผมจะกดไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ อ่าโอเคครับ <coughs> หลังจากที่เรากดไปหมดแม็กแล้วนะ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวยังไม่อัพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้มันเป็นตันเลเวลร้อยห้าสิบแบบนี้ทุกตัวเลยนะ นี่เห็นไหมร้อยห้าสิบก็คือตัวที่ผมปั้นเนี่ย ผมอยากให้เป็นร้อยห้าสิบทั้งหมดเลยเนี่ยตัวที่ผมปั้นก็จะสุดสุดอยู่ประมาณแค่พิกาจูนะครับ ก็อยากให้ตันร้อยห้าสิบทั้งหมดเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยยังไม่ตันเป็นเลเวลร้อยห้าสิบบ้างนะ โอเค ทีนี้เราก็จะกวาดล้างไปเลยนะครับ ได้ครบแล้วก็โอเคครับ ก็กวาดล้างเรื่อยๆครับโอเค ได้ครบแล้วก็มากด อุ้ย เลยไปร้อยห้าห้าเลย โอเค เดี๋ยวตรงนี้ผมจะกดสักสองรอบนะครับ สามร้อยสองรอบก็หกร้อยครั้งนะ เดี๋ยวเราฟาร์มเรื่อยๆครับ คือถ้าจะเก่งเนี่ยก็ต้องก็ต้องฟาร์มนะครับ ยิ่งเป็นสายฟรีอ่ะก็ต้องก็ต้องฟาร์มหนักกว่าสายเติมนะครับ อืม โอเคครับ นี่ เดี๋ยวจะอัพจนตันเลยนะ โอเคครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรบ้างนะครับ เนี่ย เลือกดูรายการได้เลยนะ ก็กวาดไปทีละสามร้อยครั้งเลยครับ เนี่ย แล้วก็เลื่อน เลื่อนดูรายการของ แล้วก็ไล่อัพไปเลยนะ ทีละสามร้อย กดฟาร์มไปทีละสามร้อย สามร้อยครับ เห็นไหม หกร้อยครับ มาฟาร์มแป๊บเดียวนะครับผม ไม่นานนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบไปอีกหนึ่งตัวเนาะ นี่ ก็คือมีหลายอย่างที่ต้องอัพนะครับ นี่หลักๆก็ตัวประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ ดักไลกับไอ้นี่แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ยังไม่ค่อยได้ออกโรงเนาะ ก็จะเอาไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ เลเวลไม่พอนะ <coughs> นี่ครับ ก็ใส่ใส่เต็มไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ ก็หลังจาก นี่นะ ได้ชมพูบวกห้ามานะครับ ปั๊บ เอ่อ ตอนนี้เนี่ย มันจะตันอยู่ที่ประมาณบวกแปดบวกเก้านะ แต่ว่าผมอ่ะจะทำให้ทุกตัวเนี่ยบวกแปดเท่ากันก่อนนะครับ นี่ แล้วก็จะกวาดล้างเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จนกว่าข้าวกล่องจะหมดนะครับ กวาดล้างเรื่อยๆ